ก็ต้องกราบสวัสดีกับทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะเล่น map ที่ชื่อว่า Dinosaur มั้ง นั่นแหละครับ ซึ่งมันเป็น map เกี่ยวกับไดโนเสาร์นะครับ ทำไมมองมองไปมองมาเป็นไดโนเสาร์โปเกมอนวะ <laughs> ไม่เป็นไรเลยครับ เออวันนี้คือมันเล่นไงวะ คืออะไร เกมพาร์ท เราต้องไปทำอะไรเหรอ ต้องไปฟาร์มเหรอหรือยังไงเหรอ เราต้องไปตีตัวอื่นหรือยังไง อ๋อแค่อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ น่าจะนะ โอ้ย โอเค ตอนนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะ อ้าว ไดโนเสาร์ตัวโตแล้ว แปดบาท ได้มาเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน มีเมล็ดแตงโมด้วย เขาว่าเมล็ดมาจากไหนวะ เออ แตงโมร้อยห้าสิบเลยเหรอเลือดอ่ะ อืม อะไรอ่ะ ให้ไปซื้อ ให้ไปซื้อ ไม่ซื้อหรอก แทะลูกแอปเปิลก็ได้ นะ เอา แป๊บๆก็แค่เนี้ย อืม บอกให้ซื้อสัตว์เลี้ยงผมไปซื้อนะครับ ผมไม่ซื้อ ผมไม่ซื้อ อันนี้คืออะไรอ่ะ การกดไลค์เหรอ สามหมื่นไลค์ มันครบยังวะ ยังไม่ครบ สามหมื่นห้าพัน ยังไม่ครบเหมือนกัน โอ้ เอฟเฟกต์โหดจังวะ นี่นะครับทุกคน เอฟเฟกต์โคตรโหดเลย เออ ไม่รู้ว่าไงดีนะ อ่ะอ่ะอ่ะ เหมือนมันเอาตัวมันเข้าไปทับนะ มันเป็นเกม simulator อะ อืม ไก่ เออ กระไก่ได้ไงวะ กระต่าย อืม โคตรแข็งแกร่งอะ เอาเราแค่นี้ก่อน โอ้โห เราอยู่ไกลๆมันก็เอาได้ โอ้ พันสอง เอา เนาะ อันนี้ไม่ได้คลิกเลยนะ อ้าว สงสัยต้องอันเนี้ยไอตัวอันเนี้ยไอ อ่ะเดี๋ยวผมวงกลมให้ดูอีตัวเนี้ย น่าน่าจะเป็นแบบเอาไปโจมตีไอตัวนั้นไอตัวแบบอย่างผลไม้อย่างไอสัตว์ อย่างสัตว์เลี้ยงไอสัตว์ อย่างสัตว์นะ นั่นแหละ ค่อยๆไปเรื่อยๆ อ่ะ สักหน่อยไหม สักหน่อยไหม เออ ใกล้ใกล้แตกแล้วใกล้แตกอ่ะ หก ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวได้เงินเยอะได้เงินเยอะโอ้โคตรเยอะ ตอนนี้เราได้เท่าไหร่แล้วเหรอไม่รู้อะ มันสูงสุดแค่นี้เหรอ แล้วนี่อะไรวะนี่ อ่ะ สงสัยหิวข้าว <laughs> มันค่อยๆกินแค่นี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ พัน พันห้า เอ้ยหมื่นห้าดิพันห้าได้ไงวะ อันนี้คือ โอเค รู้เลย รูบักขึ้นอย่างเงี้ยรู้เลยว่าต้องเป็นอย่างเงี้ยทุกตัว อันนั้นคืออะไรอ่ะ จระเข้โอ้ เอ่อสามพันห้าร้อยบาทถึงจะปลดล็อกได้ สามพันห้าร้อยบาทเลยเหรอวะ อืม เดี๋ยวเราเอาแค่ด่านนี้ก่อนได้ off auto คืออะไรอะ auto track เหรอ เกมนี้มันโจมตีไม่ได้นะครับทุกคน อ่ะกินกินหน่อยแล้วกันกินนะ <laughs> เอาไปกินเข้าไปร้อยยี่สิบหก ร้อยยี่สิบ ร้อยสิบสี่ ร้อยแปด ร้อยห้าสิบล้านอ่ะไม่ใช่ เออ กินกิน อันนี้ no auto click นะทุกคน ไม่ไม่ได้ auto click นะ อ่ะเดี๋ยวช่วยคลิกเอาด้วยแล้วกัน อ่ะรอครับรอ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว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  อะไรวะเนี่ย ตัวกาก บอกให้ซื้อสัตว์ใช่ไหมไปซื้อ อืม พันสอง ซึ่งมันเหลือแค่นี้นะ ประมาณร้อยแปดสิบเมื่อกี้ อ่ะ เอาไปเข้าไป อืม ร้อยห้าสิบ อ่า อ่า อันนี้มันมีอะไรขายบ้างไหม ไม่มี แมกเนต พวกเกมพาร์ททั้งนั้น อันนี้คืออะไรอะ สปอน เราไม่มีอะไรเลยเหรอวะ อืม คลิปมันน่าจะสั้นหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่ามันไม่มีอะไรอ่ะ มันเป็นแบบเกมจำลอง เกมจำลองการเป็นไดโนเสาร์ ในยุคสมัยโนเกีย สามสามหนึ่งศูนย์ อ่า เอาเข้าไป เราจะรอจนกว่ามันจะเสร็จนะ <laughs> บั๊กนี้ใช้ได้วะ เออ น่าจะได้ประมาณนี้นะ ทุกคน เออ น่าจะได้แล้ว ก็ น่าจะได้แล้วแหละ แตงโมพัชนิดาธิดา ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งพันเหรอ มาร่วมทำลายด้วยกัน อืม <laughs> ทุกคนเอาไหวดูได้ไหม หาหากระต่ายก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ดิ มันคืออะไรไม่รู้ สุดยอดนะ <laughs> ไปอยู่อะไรตรงนู้นกระต่ายอยู่ตรงนี้ หลบออก กดแล้วแล้วก็วิ่งออกมานี่คือมันเป็นเป็นเทคนิคได้เลยนะ ปะปะปะ นี่เวลาเราจะเก็บเหรียญก็อย่างนี้ <laughs> เก็บเหรียญก็อย่างนี้เลยนะ <laughs> เก็บเหรียญก็อย่างนี้นะทุกคน อืม อ่ะ เราค่อยๆมาช่วย โอเค เอาเอาเอา ก็สำหรับคลิปนี้ เกมนี้สามารถเอาไปเล่นได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แมปเอาไว้แล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีสำหรับวันนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย